เดินแบบกับ HM เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกสนานค่ะ ได้เห็นเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่สนุกสนานค่ะ
เออเป็นไง
แล้วก็สวยงามมาก จริงๆ ใครชอบชุดไหนก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขามีวางขายแล้วค่ะที่ช็อปเลยสามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะรวดเร็วมาก
อืม อืมอืมอ่ะกับคอลเลกชันนี้เป็นยังไงบ้างพอได้เห็นแล้วแบบสีสันก็แบบเนาะเออ
สวยงามเนาะเป็นคอลเลคชัน fall ค่ะ ก็เฟิร์นก็เห็นในหลาย ๆ ชุดแล้วเนาะที่นางแบบใส่แล้วรวมถึงชุดที่เฟิร์นใส่เองด้วยก็ค่อนข้างชื่นชอบค่ะเฟิร์นเชื่อว่าใส่ง่ายแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองเลือกซื้อเลือกดูกันได้
เออ
เรียกว่าวันนี้ได้เสียเงินแน่ๆได้เสียเงินแน่ๆวันนี้
อะไรนะ ก็ถ้ามีเวลาก็ไม่แน่ค่ะร้านลานตาอยู่ค่ะอยากให้ทุกคนมาด
เออู เอออ่ะล่าสุดไปบินไปที่ไหนมานะคะอิตาลี
ใช
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้อันนี้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
่ อันนี้ก็ไปเออดูโชว์ของอนิสกะค่ะ
อืม
เป็นไง
แล้วก็แพ็คคู่กันไปกับคุณนายเขา
จริงๆ ต่างคนต่างไปค่ะ ไปกันคนละแบรนด์ค่ะ
อ่า อ่าแต่ก็ยังหาเวลามาเจอกันได
เอออ่ะแล้วไป ไปนัดเจอกัน้
ใช่เพราะว่าว่าเออว่างเฟิร์นวันสุดท้ายที่เฟิร์นกลับอะว่างตรงกัน แล้วก็มีเวลาก่อนกลับประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป๊บ
อืม
ก็
เดียว
ก็เลยไปสวีทกัน
ไม่สวีทค่ะ
เออ
<laughs> ก็คือนัดนัดทานข้าวกันแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืมแต่ อืมหลายๆคนบอกว่าเออเวลาเออ
ภาพมันดูหวานดูมุ้งมิ้งไง
ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่มุงมิงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นเบื้องหลังไปดูแล้วเฟิร์นโซนได้นะคะ ยอดวิวไม่ขึ้นเลยค่ะ
ว้า
นี่ขายของเหรอขายของ
เอาแทรกไปเลย
เอออาจจะมันมีรูปหนึ่งที่เหมือนกินไอติมแล้วเหมือนแฟนคลับก็จิ้นกันโอ๊ยน่ารัก
เออ
อ่าใช่ค่ะจริงๆอันนั้นก็คือเจตนาก็คือคือกินไอติมปกติเลยค่ะแล้วแม่ก็แซวบอกว่าอยากได้รูปเหมือนในโปสเตอร์ Friend Zone อะไรอย่างงี้แล้วก็ถ่ายกันปกติไม่ได้คิดว่าเออภาพออกมามันจะแบบดูน่ารักอะไรขนาดนั้น
อ่า อืมอืม
ไอ้อย่างไรคนก็บอกว่าหวานขนาดนี้เปิดตัวเถอะค่ะ
โอ้โหคนคงจะรำคาญคำตอบหนูมาก
เออ
เออ
แต่เราเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
โอกาส
มันเป็นเพื่อนกันนะ
<laughs> เอออะอย่างแม่แม่หมูเองเขาก็ดูแบบรักเอ็นดูเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูเป็นลูกสาวแม่ค่ะ
เออ เออคนก็ยิ่งยิ่งเชียร์ไงว่าแบบเออแม่ของนายเขาก็รักเราอะไรอย่างงี้จะมีโอกาสไหม
เออพัฒนาไหม
เพราะเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะอาจจะพัฒนาแบบหนูเป็นลูกสาวแม่ไปเลยได้ไหมอะไรอย่างงี้ข้ามไปเลยเออให้หนูเป็นลูกสาวแม่ไปเลย
<laughs> อีกหนึ่งคน
น้องนายจีบไหมคะ
อืม
ไม่จีบเลยค่ะ
เออ
อันนี้คือฝากบอก
ไม่ค่ะเรื่องจริงเลยค่ะนางไม่ได้จีบเลยค่ะ เราเป็นเพื่อนกันจริง
เออ เออ
คือไม่มีลุ้นเลยเหรอ
ๆว่านั่นน่ะสิไม่มีเลยค่ะ
เออโอกาสโอ
คือด้วยความที่เราเป็นเพื่อนจริงๆไปเที่ยวไปอะไรมันเลยภาพมันเลยออกมาแบบค่อนข้างสบายอยู่ด้วยกันก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยมันเป็นเพื่อนนะคะ
เออเออ เออมันกลัว feel สะดุดมะหลายๆคนแบบเออเป็นเพื่อนกันแล้วเออสะดุดเป็นแฟนกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดุดเหรอ
สะดุดสะดุดปุ๊บอ้ำเป็นแฟนกันเลย
แฟนกัน
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่มีสะดุดแน่นอน
อืม
ศูนย์ถึงร้อยอะกี่เปอร์เซ็นต์ในการเป็นแฟนกันได้
โอกาสโอกาสที่เป็นไปได้
คือโอกาสไม่มีเลยเหรอ
มันศูนย์เลยเหรอ
คือพอมันเป็นเพื่อนมันก็คือเราก็สคือเราบริสุทธิ์ใจกับการเป็นเพื่อนเราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นอย่างอื่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าหรือว่าจะชีวิตก็อาจจะเหมือน friend zone ไงว่าแบบเฮ้ยมันสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าวันนี้วันหน้า
แต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนจริงๆอะโอ้โหทุกคนก็เชียร์มาก
เออฉันชอบไง
เอาแต่เราเห็นว่ากระแสหลายคนก็เชียร์สุดฤทธิ์สุดเดช
ก็แต่ก็เข้าใจทุกคนมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่มิตรภาพของเรามันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมิตรภาพที่จริงใจจริง ๆ ด้วยแหละเราก็ไม่ได้แบบหวังอะไรต่อการหวังดีอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
หรือเราน้องนายจีบ
ก็ไม่จีบนะคะ ไม่ได้รอเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เอ อ่ะล่าสุดวันเกิดเป็นยังไงบ้างคะเขาเขาเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เขาส่งเค้กค่ะ เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งในไอ
เออ
เอ ใช่
มันน่ารักเห็นไหมล่ะ
แต่มันตาห่างนะคะเขาบอกว่าหนูหน้าเหมือนตัวนั้น
มัน เออมันเหมือนแฟนทำให้กันอยู่นะ feel เนี้ย
ไม่นะคะ
ไม่ <laughs> เออเอออ่ะวันเกิดปีนี้ได้ทำอะไรมาบ้าง
ไม่ใกล้เลยนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ตอนช่วงเช้าได้มีการไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถวายเพลพระหรือพระเพลนะคะ
อืม
อืม
นั่นแหละเพลพระ
เทรนพระ
ครับ
ค่ะ
เออ
จะเรียกว่า
เออ เออมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้
ไม่มีเลย
เออมี
เท่านี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
หามีของขวัญอะไรที่คนอื่นให้มา
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ด้วยค่ะส่วนใหญ่ได้เป็นเค้กกับดอกไม้
เริ่มยัง
น้องนายให้อะไรคะ
ค่ะ เค้กค่ะ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ไม่มีอะไรเพิ่ม
แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
เออ เออ
อาค่ะถึงภาพกับยูคยอม
อ่า
อ่าเป็นไงบ้างคะหลายคนหลายคนฟินค่ะ
ก็เป็นเอ่อก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะเป็นเป็นเป็น brand ambassador ของของโอนิซึกะไทกูทั้งทั้งคู่ค่ะเป็นจากคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างหลายคนพอมีภาพออกมาหลายคน
ก็ดีใจค่ะแต่เกรงใจเขานิดนึง
กรี๊ดน่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วก็เกรงใจเขาดังค่ะซุปตาเมืองนอกแล้วก็จะเกรงเกรง
เออเป็นไงมันได้มีการพูดคุยอะไรกันไหม
ก็เล็กน้อยค่ะก็มีเหมือนแบบเอ่อทางยูคยอมก็เหมือนชวนไปแบบไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อย
หลายคนอิจฉาเรา
อะไรนะ
แล้วเราก็ยังเกรงใจเขาอยู่ดีค่ะ <laughs> นั่งเกรงๆนิดนึง
อ่ะมีการ follow follow กันด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีการแบบ manager เขาก็น่ารักกับทางเราน่ารักกับ manager เราน่ารักกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยชวนกัน follow
อืมเป็นไงบ้างคะหลายคนแบบอืม
ก็ก็ดีใจค่ะก็ยังเกรงใจอยู่ดีค่ะ
มันยังทำทำตัวไม่ถูกเหรอเนี่ยพอไปนั่งด้วยกันแล้วเป็นยังไง
เขาก็น่ารักค่ะเขาน่ารักมากๆน่ารักกับทีมเรามากๆน่ารักกับผู้จัดการหนูด้วยไม่ใช่แค่หนูคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็ก็ดีใจนะคะเราก็ทำเหมือนลดความเกรงลดความเกรงใจของเราไปได้เยอะเลย
อืมเขา nice nice กับเรามาก
น่ารักค่ะน่ารักเลยตอนแรกคิดว่าเราจะต้องแบบโอ๊ยเขาจะพูดกับเราไหมเขาจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยค่ะ
อืมก็อย่างแบมแบมทวิตว่าผมนก
อืมน่าจะเป็นทางมุกนะคะจะแบบขำๆอะไรอย่างงี้
เออรู้สึกไงตรงนี้
เขาเขาเขาน่าจะหยอกกันก็ตลกดีค่ะ
เรียกว่าเป็นสาวฮอต
คนว่าเขาน่าจะแหย่กับกับทางทางยูคยอมทางแบบน้องเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
เอออะเขินนะหลายคนแบบดูแล้วเป็นสาวฮอตดูแบบเนื้อหอม
ก็มันน่าจะเป็นทางมุกอะค่ะที่หนูบอกไม่น่าจะเกี่ยวกับหนูฮอตนะคะ
เออรู้สึกไงหลายคนอิจฉาตรงนี้กับทั้งทั้งสองหนุ่ม
ก็เออก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นทางมุกกันอยู่ดีค่ะ <laughs> ไม่น่าไม่น่าเนื้อหอมไม่น่าเกี่ยวกับอิจฉานะคะต้องอิจฉาค่ะ
ที่บอกอะไรแฟนๆคะแฟนๆจะบอกอะไรแฟนๆเขาบ้าง
ก็แฟนๆเขาเหรอคะก็ก็ขอบคุณที่เอ็นดูเรานะคะมีการทวิตมีการชื่นชมถึงอะไรก็ขอบคุณค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ